สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะใน part ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ ครับ อย่างที่เห็นข้างหน้าก็คือตัวละครใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ตัวละครตัวใหม่ตัวนี้เป็นตัวละครที่ชื่อว่ายาตาโนะไม่ใช่ยาตายายาตาโนะยาโตะโนะคามินะฮะ เหมือนจะทรงเป็นแวมไพร์อะไรสักอย่างนะฮะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวละครที่อ่าไม่สามารถซื้อได้นะครับ ต้องทำกิจกรรมเล่นมันเท่านั้นนะ ก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็เพิ่งมีเวลาว่างมาเล่นนะ เพิ่งปั่นเสร็จเมื่อกี้ <laughs> จริงๆมันก็ยังไม่เสร็จอะมันก็ยังเหลืออีกสอง quest นะก็คือเล่นกับเพื่อนแล้วก็เอ่อเข้าร่วมโหมดกระชับมิตรมันคืออะไรก็ไม่รู้ว่าโหมดโหมดไหนก็ไม่รู้แต่ว่าตัวละครตัวนี้จะได้ตอนช่วงกิจกรรมรอบที่สามนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะปลดล็อกเป็นรอบๆใช่ไหม อ่าก็คือเราจะได้ตัวละครตัวนี้ก็ต่อเมื่อตอนกิจกรรมรอบที่สามก็คือตรงนี้นะครับก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานะครับแต่ว่าใครสนครับกิจกรรมนี้ตัวละครผู้ชายเราไม่สนใจหรอกฮะสิ่งที่เราสนใจมันอยู่ในรอบที่สี่ต่างหากนะนั่นก็คือน้องแมวส้มฮะ <laughs> แมวส้มน้องแมวส้มฮะซากุระทับทิมฮะโอ้โหน่ารักมากอยากได้โคตรๆตัวนี้เลยฮะโคตรน่าได้น่าโดนเลย <laughs> เฮ้ยดูน้องก็กระโดดเล่นด้วยดูดิโอ้โหความน่ารักฮะตัวละครก็ตัวละครเถอะมันจะไปสู้น้องแมวได้ยังไงกันฮะช็อตนี้บอกเลยเดือดมาก <laughs> นี่ที่ทำกิจกรรมมาแบบเร่งรีบนี่คือเพราะเพราะน้องแมวเลยนะฮะเนี่ย <laughs> วันนี้นี่นั่งปั่น quest เจ็ดเจ็ดตาติดนี่คือเพื่อนน้องแมวโดยเฉพาะอะไรแต่ผมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะฮะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะตัวละครที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือตัวละครที่ผมคิดว่าผมเกือบจะไม่ได้เล่นแล้วนะคือแบบตอนแรกถอดใจไปแล้วแม่งไม่ได้เล่นแล้วตัวเนี้ยก็คือตัวละครเอ่อน้องเทนโจคุดารินะฮะตัวนี้เลยนะฮะนี่ไปหัดเล่นมาแล้วนะฮะเรียบร้อยนี่น่ารักมากตัวละครตัวนี้นะผมไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าไปทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่าเขาจะแจกกล่องนะเป็นกล่องกิจกรรมก็คือถ้าเกิดว่าเปิดกล่องปุ๊บมันจะสุ่มตัวละครจากอ่าตัวละคร list ฮีโร่ทั้งหมดอะที่เรายังไม่ได้เขาก็จะสุ่มมาให้เราตัวนึงนะซึ่งผมได้น้องเทนโจคุดาริฮะ <laughs> คือดี คือดีมากตอนแรกว่าจะตัดใจแล้วแบบไม่ซื้อแล้วเออเพราะว่าเพราะว่าก็มีหลายคนเลยบอกว่าเอ้เก็บตังค์ซื้อตัวใหม่รอเลยก็ได้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมตังค์เยอะมากตอนนี้เพราะว่าเอ่อไปทำกิจกรรมแชร์นู่นแชร์นี่ด้วยฮะก็เลยได้ <laughs> คือได้มาเยอะมากนะก็คือคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะเรื่องตัวละครใหม่ที่อ่าต้องใช้ตังค์ซื้อในอนาคตนะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาเล่นน้องเทนโจคุดาริกันนะฮะแสดงว่าแบบว่าเราเขาเรียกไงว่าเขาเรียกว่าแบบเป็นโชคชะตานะฮะที่เราแบบว่าเราจะต้องได้มาเล่นน้องคนนี้นะฮะรอบแล้วบอกจะเล่นอินเลียวใช่ไหมเอออันนี้อันนี้อันนี้ทิ้งไปก่อนนะปัดตกไปก่อนปัดตกไปก่อนเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายปล่อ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 ยโคตรสองมาตรฐานเลย <laughs> เฮ้ยแล้วเราเจอตัวใหม่นะฮะหน้ายายาโตะโนะคามินะฮะโอ้โห เฮ้ยเพื่อนถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม เพื่อนดูเหมือนว่าอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างหลังอะที่มันแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะคือแบบ เออ เออ ชิบหายแล้วกูเข้าเข้าเข้าไป หนีแหละ <laughs> โอ้ยเพื่อนขนาดนั้นโอ้โหตายหมดยกทีมนี่ฮะจังหวะนี้ อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรมันพุ่งมาได้ไงวะ เฮ้ย ชาแม่งตัวเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ชะสร้างเขาเรียกอะไรนะสร้างสารก่อนว้าไปไหนไม่รู้จังหวะนี้อืม เฮ้ยชิบหายแล้วอุ้ยชามโอ้ยเกือบตายเกือบตายขิดจะขิดแล้วจะขิด อุ้ยโหเก่งจังวะ อุ้ยตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่อุ้ยโกงจังวะเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยมันเป็นเส้นๆนี่นี่นี่คืออะไรเนี่ยอุ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเดินกลับแล้วกลัวว่ะ เนี่ยอะไรมันเส้นๆนะคืออะไรอะเหมือนวอลบิกเหรอโอ้ยแล้วตายหมดทั้งทีมเลย โอ้ยใครไปก่อนเลยวะเนี่ยป่าแล้วนี่วะชิบหายแล้วชิบหายแล้วเข้าสารก่อน โอ้โห ไปหมดเลยโอ้โห น่ากลัวขิงขิงน่ากลัวจัดเลยมันเอาไปหมดสามตัวเลยฮะ เฮ้ยมั่วแล้วนี่ตอนนี้เอ้ยถอยถอยถอยเลยถอยเลยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว ถอยถอยถอยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรโหดเลยมึงโอ้โหเวอร์ไปปะวะ เฮ้ยมึงเวอร์ไปเปล่า โอ้โห โอ้โหเกินไปเกินไปเกินไปเกิน เฮ้ยโอ้โห โคตรเวอร์เลยอะเก่งเกินอุ้ยมึงเก่งไปวะนี่โคตรดุร้ายเลยตัวใหม่ไอ้ เออเอา เอ็ม วี พี ไปเถอะงั้นน่ะไอ้เก่งอย่างเงี้ย โอ้โหมันเวอร์มากเลยเมื่อกี้ทีมผมก็เล่นดีนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยโคตรโกงเลยอะกดใหม่ดิ <laughs> เกินไปแล้วอุ้ยมัน over มากอะมัน super power มากเลยเมื่อกี้หวังว่ารอบนี้เราจะไม่เจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วนะยา <laughs> ไอยายาโตโนะคามิเนี่ยไม่ขอขอไม่เจอแล้วนะเมื่อกี้สู้ไม่ได้เลยหนีเป็นหมาเลยมั้ยฮะเมื่อกี้ เมื่อกี้หนีเป็นหมาเลยโอ้โหโคตรเก่งเลยอะเราจะจอง sup ทันอีกไหมเนี่ยนี่ support ก่อนเลยนี่นี่มือไวมากเออเลือกมาเลยนี่เดี๋ยวมาลองดูให้น้องเขางอนอีกแล้วน้องเขางอน ขอโทษเมื่อกี้ตั้งใจเล่นแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตั้งใจเล่นแล้วอ่ะเล่นได้แค่นั้นอ่ะ <laughs> เราทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะน้องอภัยให้เถอะเมื่อกี้เมื่อกี้ทีมเราก็ตั้งใจแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ทีมเราก็ตั้งใจแล้วน้องยังยังยังโกรธอยู่ <laughs> โกรธเฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยไม่เจอแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมาแล้วรอบนี้แหละบอกเลยเราจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะฮะมาเลยป่าเพื่อนเออเดี๋ยวผมอธิบาย skill ใหม่ดีกว่าเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ผมน่าจะตัดแบบข้ามๆนะฮะเพราะว่าโดนกระทืบยับเลยเมื่อกี้อ๋อไอ้ไอ้ที่ผมเรียกว่าศาลนี่คือเนตรพิทักษ์อะเนี่ยแต่ว่ามองเป็นศาลมันก็เข้าใจได้ดีนะเออเรียกเป็นตู้ไปรษณีย์ดีกว่าฮะไม่สร้างความดุร้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษโอ้ยโอ้โหไม่สงสารกันบ้างเลยแล้วมีกระต่ายบนหัวด้วยว่ะเฮ้ยน่ารักจังวะโอ้ยโอ้ยเอากดไลค์ให้หน่อยฮะเป็นกำลังใจให้ทีมอืมเป็น support ต้องคอยกดไลค์ให้ฮะพอว่างพอว่าง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวน้องกระลอกน้องกระลอกถอยถอยได้ไหม เออโอ้โหดีนะเขาไม่เอากันเฮ้ยน้องกระลอกถอยก่อนไหมถอยเถอะถอยเถอะด้วยด้วยด้วยความรักและความเป็นห่วงนะเพื่อนนะ ถอยไหม เฮ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว ครบสาม skill แล้วเฮ้ยเดี๋ยวน้องถอยน้องกระลอกน้องกระลอกน้องกระลอกเข้าสุดเลยเฮ้ยน้องโอ้โหอือหือไม่ไม่หนียังไงวะลูเคียยังไงยังไงยังไงเอาแล้วไปชาม creep ล่าสุดอะ เอ้ยเรียบร้อยเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้ง อุ้ยแล้วทิ้งจริงนั่นน่ะเลือดก็เต็มแล้วไม่ออกมาช่วยด้วยนะทำไมวะอุ้ยงงเกิดความงงในจิตใจ โอ้ยโอ้ยน้องกระลอกน้องกระลอกเพื่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ยอาการน่าเป็นห่วงชิบหายแล้วโอเค skill หนึ่งนะฮะตัวนี้นะน้องเขาก็จะสร้างความเสียหายเป็นวงกลมนะเป็นนี่เป็น skill วงกลมนะแล้วถ้าเกิดว่าโดน creep โดนศัตรูนะมันก็จะกระเด้งทำความเสียหายไปเรื่อยๆนะกระตุกอีกเวนส่วน skill สองเป็นสร้างตู้ไปรษณีย์ขึ้นมานะแล้วก็เล็งได้นะฮะว่าจะชามศัตรูไปทางไหนนะฮะชามไม่โดนเมื่อกี้ส่วน skill สามเป็น skill เอ่อลดความเสียหายนะฮะก็ถือว่าช่วยเอ่อลด damage ได้ดีอยู่มั้งไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สังเกตก็แค่ใส่ๆไปเพราะว่าตัว support อะ <laughs> ไม่ได้สังเกตอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตายเราจะขิดเราจะขิด กระเด้งเออทำได้สวยเออสวยมากเพื่อน อุ้ยยอดเยี่ยมไปเลยกูได้ค่านั่นเนี่ยนะเฮ้ยไม่เป็นไรฮะใครได้ก็เหมือนกันนะฮะ support ได้ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาใช่ไหมล่ะอืมคิดเอง <laughs> นี่เดี๋ยวดูนี่ถ้าปลาหมึกมันตีเราเห็นป่ะมันจะบล็อกการเสียหายในระดับหนึ่งใช่ป่าวะทำไมเหมือนไม่ทำไมเหมือนไม่บล็อกเลยวะ <laughs> นั่นนี่เมื่อกี้มันมีไอ้หลอดสีส้มๆสี น้ำตาลน้ำตาลขึ้นมาเมื่อกี้มันไม่ได้บล็อกให้เหรอมันบล็อกให้ป่าวะหรือจริงๆมันไม่ใช่ skill บล็อกความเสียหายวะนี่เดี๋ยวก่อนนะอ่านก่อน <laughs> เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ไม่เห็นจะเข้าใจเลยเฮ้ยไอ้ skill สามคืออะไรไม่รู้ฮะช่างช่างช่างมันแล้วกันเนาะ <laughs> ช่างกัน ช่างมันง่ายๆอย่างนี้แหละนะส่วน ulti น่าจะเป็นสร้างอันนี้จะเรียกเป็นอะไรเดียตู้ไปรษณีย์ยักษ์เป็นศาลใหญ่เป็นศาลแบบเบิ่มๆหรือยังไงดีนี่สร้างเป็นอย่างนี้แล้วก็พุ่งออกมาจะได้เกาะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็อย่างนั้นแล้วก็งี้ ทำไมเป็นคนชอบกด barrier ไม่ทันวะเนี่ยไม่เข้าใจเมื่อกี้ก็กดจะกด barrier แล้วกดไม่ทันเฮ้ยไม่เป็นไรแต่ถือว่า support ตายเพื่อทุกคนได้ฮะถึงจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องตายก็ได้นะเมื่อกี้ ulti ก็อย่างที่เห็นไปนะไม่รู้ว่ามองทันหรือเปล่านะก็จะสร้างเอ่อเป็นศาลอันใหญ่ๆเบิ่มๆขึ้นมานะแล้วก็สามารถเข้าไปแอบเข้าไปหลบในศาลได้นะฮะถ้าเกิดว่าเข้าไปหลบแล้วใครก็ทำอะไรเราไม่ได้นะแต่ว่าศาลมันก็มีพังเหมือนกันนะมีแตกเหมือนกันนะเพื่อนก็สามารถเข้ามาซ่อนได้นะฮะคือผมจะเรียกว่าศาลดีไหมวะจะเรียกยังไงดีให้มันแบบดูสุภาพแต่จริงๆศาลมันก็ไม่ได้ฟังเป็นคำไม่สุภาพแต่ก็คือแบบเอามาพูดเล่นๆอย่างนี้แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบลบหลู่ ลบหลู่ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเหมือนผมเอ่อรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรสักอย่างมาภายในไม่ช้าไปไหมถอยไหมถอยไหมเฮ้ยน้องกระรอกเราโดนดักแล้วเพื่อนเราโดนดักของจริงแล้วน้องกระรอกกลับเถอะขอร้อง please อย่าเข้ามาชามแบบเบิ้ลเลยเป็นไงเบิ้ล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 เออสองตัวไปเลย อย่ายุ่งกับน้องกระรอกเราเอ้ยหลบได้สวยงามมากเพื่อนบอกเลยช็อตนี้นี่นี่นี่กระเด้งกระเด้งกระเด้งกระดึงกระดึงไปอือทำการกดดันศัตรูคิดจะทำอะไรฮือเอ้ยเดี๋ยวเออโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย โอ้ยอะไรไม่รู้ยังไงดีวะ อุ้ยมันมีน้องปลาทองด้วยนี่หว่าลืมลืมดูกลับแล้วนะโอ้ยน้องกระรอกยังอยู่อีกเหรออยู่ก็อยู่วะ <laughs> อยู่อยู่ก็อยู่วะเฮ้ย ยังไงชามเออ กระท้อไปกระเด้งไอ้น้องกระลอกชิบหายแล้วโอ้ <laughs> นี่เอา teleport มา เปลี่ยนมันเปลี่ยนหมดเลยป่ะอ๋อมันเปลี่ยนแค่อันเดียวนะฮะ นี่ใช้ teleport เลย เฮ้ยช่า ทำอะไรนี่มันซับนี่มันตัวเวทเราเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยมันเอ้ยมันกันความเสียหายได้จริง มันทำให้ไม่ตายฮะอุ้ย ถือว่าสุดยอดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวน้องกระลอกมีคนมามีคนมาเฮ้ยอย่าทำ carry เราเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำกูด้วยอย่าทำกูโอ้โหวางมั่วเลยจังหวะนี้ชิบหายแล้วเอาเขาเรียกว่าการวางดักหลังยังไงแล้วเป็นแผนการที่เราวางไว้ตั้งแต่อยู่บ้านโม้มากเลยตอนนี้ <laughs> โม้เฉย เฮ้ยศัตรูเริ่มยอมแพ้แล้วฮะ จี จี ฮะโอ้โห <laughs> เหนื่อยมากแต่ก็เป็นตาที่เล่นสนุกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแต่ ulti ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะต้องขออภัยฮะแต่ว่า ถ้าดูแล้วน่าจะพอเข้าใจแหละ <laughs> ถ้าเห็นผมใช้ ulti ก็น่าจะพอเข้าใจอยู่แหละเนาะเออตานี้อาจจะคอแห้งนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนอัดสองคลิปเลยอ่ะเหมือนอัดสองเกมเลย <laughs> เหมือนอัดสองเกมเลยอ่ะ เฮ้ย จี จี เพื่อนก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวละครเทนโจคุดารินะฮะเรามาดูทางกัน <laughs> ลิ้นพันเรามาดูทางด้านของตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่าว่ามีข้อมูล skin อะไรบ้างนะฮะมีประวัติยังไงกันบ้างนะฮะกุยหน้ากากเขียวนะฮะตัวนี้เฮ้ยเหมือนเหมือนเล่นมาน้อยนะเนี่ยแต่ก็ทำไมขึ้นมาเร็วจังวะ <laughs> ทำไมขึ้นมาเร็วจังโอเคเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนแล้วกันนะ skin ก็อันนี้เป็น skin ร่างแรกเขานะ original นะเป็นน้องเสื้อส้มนะฮะน่ารักเชียวแล้วส่วน skin สองก็เป็นเสื้อขาวผมดำนะตามสูตร <laughs> น่ารักมากถือว่าเป็น skin ย้อมสีที่ผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มที่สุดแล้ว <laughs> คือสีค่อนข้างสวยเลยนะเออ โอ้ยแต่อีโวสวยมากน้องอีโวเป็นร่างผมยาวฮะจากผมสั้นจัดเลยไหมล่ะเฮ้ยตอนนี้ตังค์เราก็มีเยอะนะเนี่ยได้อยู่นะเอาเลยแล้วกัน <laughs> เอ้ยความโลภนี้โอ้โหอีโวอะ <laughs> นานๆทีจะซื้อ skin อีโวแล้วนั่นก็เป็น skin epic นะนี่น่าจะเป็น skin ช่วงอะไรวันฮาโลวีนเหรออ๋อแสดงว่าน้องเขาก็ออกมานานแล้วนี่หว่าหรือไม่ใช่วะ จำไม่ได้ว่าน้องเขาออกมาตอนไหนอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น skin ฮาโลวีนจริงๆก็น่าจะออกมานานแล้วนะเนี่ยอุ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอไม่เห็นจำได้วะเป็นร่างอีโวที่ผมรู้สึกว่าเหมือนร่างแรกที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า skin อีโวบางตัวคือแบบ มันคือมันเปลี่ยนหน้าตาเลยเหมือนเหมือนไม่ใช่ตัวละครตัวเดิมเลยแต่นี่เหมือนตัวละครตัวเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนจากผมสั้นเป็นผมยาวนะฮะโอเคเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มน้องแล้วนะน้องเขาจะทำท่าทางยังไงนะฮะ จิ้มหัวหรือจิ้มได้แน่นอน
あの人が戻ってきたらすぐ私だって気づいてくれる
เฮ้ย น่ารักจัง
よね。
จิ้มอะไรได้อีกอะ เอ้าจิ้มอีกอะ ฮะ แค่นี้เหรอไอ้จิ้มตรงไหนอีกอะ
彼はここへ来る道を忘れちゃったのかな。うーん。
อันนี้คือท่าจิ้มปะ <coughs> ลุย <laughs> น่าจะหมดแล้วนะน่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับ โอเคเรามาดูกันว่า ตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดว่าได้ เอ็ม วี พี นะน้องเขาจะโชว์ท่าทางยังไงกันบ้างนะฮะ ดูกัน <laughs> ตั้งใจจะทำออกมาให้น่ากลัวแต่แม่งน่ารักทั้งนั้นเวรกรรม <laughs> โอเค เรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะมีประวัติ อ่า ยังไงกันบ้างนะฮะ
あとどれだけ待てば。
เอ้ย ไม่ยาวไม่ยาว ก็โอเคอยู่ฮะ ใช้ได้อยู่ฮะ โอเค เรามาอ่านประวัติของตัวละครเทนโจคุดาริกันบ้างนะฮะ ข้าชอบมนุษย์ แต่ข้าก็กลัวพวกเขาด้วยเช่นกัน ข้าทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่บนหลังคา และเฝ้าดูพวกเขาอย่างลับๆ หลังจากที่เวลาผ่านไปเนิ่นนาน สถานที่แห่งนี้กลับให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเกิดของข้า นั่นคือความอบอุ่นที่ข้าไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ในฐานะของปีศาจ เพียงแต่ความอบอุ่นนี้น่ะ เปราะบางราวกับฟองอากาศ ในวันหนึ่งที่ฝนตกหนัก ข้าถูกมนุษย์ไล่ออกจากบ้านอีกครั้ง และข้าก็ทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่ใต้ชายคาของศาลเจ้าที่อยู่ใกล้เคียงเท่านั้น ในที่แห่งนี้น่ะ เด็กหนุ่มและเด็กสาวคู่หนึ่ง ค่อยๆเริ่มการสนทนาของพวกเขาขึ้น เนื่องจากไม่สามารถไปไหนได้เพราะฝนที่ตกกระหน่ำลงมาเป็นเวลานาน เมื่อเห็นพวกเขาพูดคุยกันถูกคอกันมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าก็รู้สึกถึงบางสิ่ง ข้าถูกใจสองคนนี้มากๆ และอยากเห็นพวกเขามีความสุข ทุกๆวันที่ฝนตก เด็กหนุ่มและเด็กสาวมักจะมาที่ศาลเจ้านี้ เพื่อหลบฝนราวกับใจตรงกันเสมอ ฝนเป็นดั่งสัญญาณหวานซึ้ง เป็นสื่อกลางความคิดถึงระหว่างพวกเขา ความสุขดูเหมือนจะค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่สงครามที่ปะทุขึ้น ก็ได้ทำลายทุกสิ่งจนสิ้น เด็กหนุ่มสวมเครื่องแบบของทหาร ให้คำมั่นสัญญากับเด็กสาวในชายคา หลังจากนั้นเด็กสาวได้มาที่นี่ทุกวัน แต่ก็ต้องผิดหวังกลับไปทุกครั้ง เด็กหนุ่มเจ้าอยู่ที่ไหนกันนะ เจ้าบอกว่าจะกลับมารับนางไม่ใช่เหรอ หลายปีผ่านไป ข้าเฝ้าดูเด็กสาวจากผมสีเข้มกลายเป็นผมสีขาว แต่เด็กหนุ่มคนนั้นก็ยังไม่กลับมาเลย ในที่สุดวันหนึ่ง นางก็ไม่มาอีกแล้ว ข้าอดไม่ได้ที่จะโกรธนิดหน่อยนะ สองคนนี้ไม่รักษาสัญญากันเลย ถ้าเด็กหนุ่มกลับมา และพบว่าเด็กสาวไม่อยู่แล้ว เขาจะเสียใจขนาดไหนกันนะ ทำไมกันนะ ข้าต้องแปลงร่างเป็นเด็กสาวเพื่อบอกกับเด็กหนุ่มว่านางรอเขามาตลอด เออแต่เวลาผ่านไปนานขนาดนี้แล้ว ข้าจะแปลงร่างไปเป็นเหมือนตอนที่พวกเขาแยกจากกันแล้วกันนะ เด็กหนุ่มจะได้จำเด็กสาวออกไงล่ะ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่สิบปีข้าก็จะรอนะ โอเคก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับเกม onmyoji arena นะใน part ที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับสำหรับตัวละครเทนโจคุดารินะฮะถ้าเกิดใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับเพจมีชื่อโอโยนะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ โอ วาย ก็ได้ขึ้นเหมือนกันนะครับในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่อ่าเป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
お祭り騒ぎの happy happy days を過ごすのだよ。くるくる回り出す。今日は good day 君と good day いやいやお勉強。